ข้อที่ สี่สิบเก้า กับ ห้าสิบ เนาะเป็นการทบทวนเรื่องมุมต่างๆ แล้วกันเนาะสามสิบ สี่ ห้า หกสิบ ไซน์ คอส แทน อ่ะ มาดูข้อสอบแนวมหิดลกันครับผม อันนี้ถือว่าง่ายเนาะถือว่าถ้าออกแบบเนี้ยคือช่วยใน <laughs> ช่วยให้เราได้แต้มนั่นเอง โอเค ไม่มีอะไร อ่ะ มาดูกันทำไงดี เออทำไงดีครับทำไงดี อืม แทนคืออะไรครับ แทนคือแทน แล้วมุม หกสิบ เราท่องว่าไงนะหนึ่งส่วนรูทสาม หนึ่งรูทสามถูกปะอันนี้คือ สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ โอเค เพราะฉะนั้นแทนกำลังสองก็จะเป็น อ่า รูทสามกำลังสองก็คือ สาม ตัวนี้ต้องได้ทันทีเนาะ บวก สี่ ก็คือ สี่ ครับ คอสเนี่ยคืออะไรครับ หนึ่งส่วนรูทสองถูกปะกำลังสองก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง สาม เซกนึกถึงอะไร นึกถึงคอสเหมือนกันถูกปะ เซกก็นึกถึงคอสถูกไหม แต่เราบอกว่าอะไร ถ้าเป็นคอสสามสิบเราท่องว่าอะไรครับ ไซน์ไซน์สามสิบไซน์ท่องว่าอะไรหนึ่งส่วนสองรูทสองส่วนสองรูทสามส่วนสองถูกปะถ้าเป็นอ่าตัวนี้ คอสสามสิบคืออะไรครับรูทสามส่วนสองถูกไหมรูทสามส่วนสองถ้าเป็นเซกก็จะเป็นสองส่วนรูทสามเพราะฉะนั้นกำลังสองก็จะเป็นสี่ส่วนสามอันนี้โอเคไหมได้เนาะสามคือสามเหมือนเดิมครับแทนหนึ่งส่วนรูทสามกำลังสองก็คือหนึ่งส่วนสาม สี่ส่วนสามคอสสามสิบก็คืออะไรครับรูทสามส่วนสองถูกป่ะรูทสามส่วนสองกำลังสองก็คือสามส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสองเซกนึกถึงคอสถ้าคอสหนึ่งส่วนรูทสองถูกป่ะเซกก็จะกลายเป็นสอง สองกำลังสองก็จะกลายเป็นสี่อ่าโทษทีโทษทีอ่าถ้าเป็นคอสสี่สิบห้ามันก็จะเป็นหนึ่งส่วนรูทสองถูกไหมถ้าเป็นเซกก็จะเป็นรูทสองเพราะฉะนั้นกำลังสองก็จะเป็นสองลบหนึ่งส่วนสามครับไซน์อ่าหกสิบเราท่องไซน์ท่องว่าหนึ่งส่วนสองรูทสองส่วนสองรูทสามส่วนสองถูกป่ะรูทสามส่วนสองกำลังสองก็จะเป็นสามส่วนสี่โอเค แล้วก็ที่เหลือคิดเลขครับสองเจ้าสามเจ้าแสดงว่าข้างบนเหลืออะไรเหลือสามตัวนี้เหลือสองบวกกันเป็นห้า ห้าบวกสี่ก็จะเป็นเก้าเหลือหนึ่งถูกไหมเจ้าเหลือหนึ่งเจ้าเหลือหนึ่งเจ้าเหลือหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรครับหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งแสดงว่าไอ้ก้อนนี้ก้อนนี้เจ้ากันมันก็เลยเหลือหนึ่งกับข้างหลังเหลือหนึ่งส่วนสี่ก็จะเป็นหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสี่ก็จะเป็นเก้าหารด้วยอะไรครับสามส่วนสี่ก็คือเก้าคูณด้วยสี่ส่วนสามกับเศษกับส่วนปกติเนาะตัวนี้เป็นสามแล้วก็จะได้สิบสองนั่นเอง อืม จบครับเรียบร้อย ไอ้ข้อนี้ก็คือการคิดเลขปกติเนาะ ไม่มีอะไร อืม อ่ะ ไปต่ออีกหนึ่งข้อ ไป ยาวเลย อ่านโจทย์ แทน ให้เป็นสมการมา ทีนี้ให้เป็นสมการก็ไม่มีปัญหาคิดแบบเมื่อกี้ หาค่าออกมาให้หมดแล้วก็แก้ดู แทนหกสิบ แทนเราท่องว่าอะไรครับ หนึ่งส่วนรูทสาม หนึ่ง แล้วก็รูทสาม เพราะฉะนั้นแทนหกสิบเราก็จะได้เป็นอะไร รูทสาม ถูกไหม กำลังสองก็จะเป็นสาม บวกด้วย x ก็คือ x ครับ คอตตรงข้ามกับแทน ถ้าแทนสามสิบเราท่องว่าอะไรนะ หนึ่งส่วนรูทสาม เพราะฉะนั้นคอตสามสิบก็คือรูทสาม คอตกำลังสองก็จะคือสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะได้สาม เท่ากับ x คือ x ครับ ไซน์ท่องว่า อ่า ไซน์สี่สิบห้า หนึ่งส่วนรูทสอง ถูกไหม หนึ่งส่วนรูทสอง กำลังสองก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง บวกสองครับ คอสท่องว่าอะไรครับ รูทสามส่วนสอง รูทสองส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง ถูกไหม คอสหกสิบมันจะได้หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง กำลังสองก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่ เซกตรงข้ามกับคอสถูกป่ะ คอสสามสิบคือรูทสามส่วนสอง อ่า พี่เขียนให้ก่อนเนาะ รูทสามส่วนสอง ถ้าเป็นเซกสามสิบก็คือสองส่วนรูทสาม กำลังสองก็จะเป็นสี่ส่วนสาม โคเซกตรงข้ามกับอะไรครับ ตรงข้ามกับไซน์ถูกป่ะ ไซน์สี่สิบห้าคือ ไซน์สี่สิบห้าคือหนึ่งส่วนรูทสอง เพราะฉะนั้นโคเซกก็จะคือรูทสอง กำลังสองก็คือสอง แบบนี้ค่อยๆไล่ไป เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะได้อะไรครับ สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวกสาม เท่ากับอะไร ตัวนี้ ตัวนี้ตัดตัวนี้เป็นสองถูกป่ะ ส่วนสองเหมือนกันแล้วก็จะเป็น x บวกหนึ่งส่วนสอง ข้างล่างก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ตัวนี้คูณเป็นหกถูกป่ะ ก็จะเป็นสี่ลบหก ส่วนสามก็จะเป็นอะไรครับ ลบสองส่วนสาม เปลี่ยนหารเป็นคูณได้ไหม เปลี่ยนหารเป็นคูณ เมื่อกี้เป็นลบสองส่วนสาม แล้วก็คูณสาม แล้วก็ส่วนด้วยลบสอง แบบนี้ โอเคป่ะ โอเคป่ะ โอเคไหม อ่ะ มาคิดเลขกัน ไอตัวนี้ข้างล่างมันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น อ่า ข้างบนก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวกสาม แล้วก็ส่วนด้วยลบสี่ เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสาม คูณไขว้ไปครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่า เป็นลบสิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้พี่เอาสามตัดตลอดก่อนได้เนาะ ก็จะเป็น x บวกหนึ่งแบบนี้ ถ้าพี่เอาสามตัดโทษทีนะ พี่ไม่เอาตัวนี้คูณแล้ว พี่เอาสามตัวนี้ไปตัด พี่เอาสามตัวนี้ไปตัดก็จะเป็น x บวกหนึ่ง ตัวนี้มันก็จะเป็น x บวกหนึ่ง เท่ากับอะไรครับ x บวกหนึ่งหารด้วยลบสี่ ก็จะเป็นอะไรครับ ลบ สี่ x แล้วก็ลบสี่ เท่ากับ x บวกหนึ่ง แบบนี้ ก็จะเป็น ห้า x ย้ายตัวนี้ลบมาเป็นบวกเนาะ แล้วก็ย้ายหนึ่งไปเป็นลบ ห้า x เท่ากับอะไรครับ ลบห้า x ก็จะได้เท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง ก็ตอบ ข้อนี้ตอบ x เท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง โอเคเนาะ เคลียร์เนาะ ก็ สี่สิบเก้า กับ ห้าสิบ อันนี้เป็นแนวคิดเลขทดไปเถอะ แป๊บเดียวก็เสร็จ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันละกัน จะค่อยๆ อ่า ทยอยสอดแทรกมาให้เนาะ เพราะว่าหลายคนไม่ได้ตรีโกณก็จะเก็บเก็บมาให้ละกัน โอเค อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ